คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้กะมาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อค่ะมื้อนี้นำเชียร์กะมาหาไอ้ดอนล่ากับไอ้บ่าวเด้อค่ะมื้อนี้สิไป ตามแนวทางเลขของไอ้บ่าวกับไอ้ดอนเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ได้มายามเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ นำเชียร์มาบ้านเด้อค่ะ มาธุระค่ะได้แวะมาหา ไอ้ดอนกับไอ้บ่าวเด้อค่ะ เอามื้อนี้ก็มาเห็นกันแล้วก็สิไปขอตัวเลขเพิ่นว่าเพิ่นไปหามาแต่หม่องใดแม่นบ่ ค่ะ เอาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ไปถามไอ้บ่าวกับไอ้ดอนกันนะคะ
ครับไปถามเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ
สวัสดีครับ
ส้วัสดีครับโอ้
โอ้
สวัสดีเก่ามาเชียร์กับนำเชียร์เด้อครับพี่น้อง
ครับผมครับผม
ค่ะ นำเชียร์ พารวยเด้อไอ้บ่าว
นำเชียร์พารวย
นำเชียร์พารวย
ค่ะ
บ่เป็นน้ำเชียร์ Channel
มาวันนี้
มีอยู่มีอยู่
ครับ นี่แหละครับผมได้
ครับ
ค่ะ
พ่อตัวจริงเสียงจริง
ครับ
ครับ
ไอ้บ่าวเฒ่ากับไอ้ดอลลาร์เด้อครับพี่น้อง
เอา สวัสดีเด้อครับ FC นะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นโอกาส
FC
ค่ะ
ดีครับเป็นโอกาสดีมื้อนี้
นำเชียร์ FC เก่ามาเชียร์นะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ มื้อนี้มีโอกาสได้มาพ้อกันแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
ได้คุยกันแต่ใน
โทรศัพท์
โทรศัพท์ติดต่อกันได้คุยกัน
ค่ะ
ครับผม
ก็ฮู้จักกันมาเป็นปีแล้วครับพี่น้องนะครับเนาะก็ถือว่ามื้อนี้เป็นโอกาสดีกับน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์เพิ่นมาธุระแถวนี้ครับเพิ่นก็เลยแวะมาเยี่ยมมีโอกาสได้มาเยี่ยมมายามกันครับผม
<laughs> ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ฮู้จักกันมาเป็นปีแล้วครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ ก็มาเพิ่นนี่เพิ่นเลยมาเยี่ยมมาหา
ค่ะ
เนาะครับเนาะ จังไหนก็ได้ มาแล้ว มาธุระแถวนี้
มา <laughs> มีแต่ไอ้เบาเว้า
มาธุระครับผม
มาธุระนะครับเนาะเพิ่น
มาแล้ว
ค่ะ
ก็แวะมาเล่นน้ำ
ก็จะ เอาตัวเลขว่าง่ายๆเลย
ค่ะอยากได้ตัวเลขแม่เพราะว่าไอ้เบ้าไปวัดหลาย
แมน
ไปมาหลายหม่อง
หม่องอะนะ
ก็ได้เด่นมาหลายหม่อง
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีอยู่เด้นำเชียร์
งวดว่างหันถูกบ่
ได้อยู่75
นั่น
อย่าว่า แต่ว่าคือธรรมดาครับมันบ้านเฮา
ค่ะ
มันบ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
โอ้
แมน
นะครับพี่น้อง
ครับ
พี่น้องก็จะเข้าใจแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
ไอ้เบาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ค่ะท่านผู้ชม
ตัวจริงมันบ่
ตัวจริงคือฝรั่งพุ่นน่ะ
เอา บ่สอบคืออยู่ในกล่องบ่
ค่ะเพิ่นผู้งามเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นขาดเมีย
ครับ เอาบ่าวเฒ่าสโลแกนครับพี่น้อง
ค่ะ สโลแกนว่าจั่งใดก่อน
สโลแกน
เมียไม่มี
เมียไม่มีโสดตลอด
โอ
ครับ
้
อันนี้เว้าเล่นเว้าม่วนเด้อครับพี่น้องครับเป็นคนจริงใจนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับ ตามไปหามานะครับเนาะแต่ว่าจะมีความฝันผมดิ
ค่ะ เออ เอาอยู่
ฝันงวดนี้ฝันพอดีมีโอกาสจังไหนจังเก่ามาเชียร์กับมาเชียร์มา
ค่ะ
พอดีแหละครับจะได้ไปฝาก FC ของเพิ่นนำ
แม่นครับผม
ค่ะ
แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็มีตัวเลขที่ไปตามไปหามาก็มีตัวมักตัวชอบอยู่ครับพี่น้องเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
อืม ค่ะ
ครับผม
ให้เอาไปร่องไปเทียบเบิ้งเพิ่นว่าถูกใจหรือบ่ถูกใจเนาะครับพี่น้องกับบ่หลายคู่บ่หลายชุดหรอกครับแต่ว่าเดี๋ยวเราความฝันให้ฟังก่อน
ค่ะ ฝันว่าจั่งใดงวดนี้
ความฝัน2-3 มื้อขึ้นหลัง
ค่ะ
ฝันว่าแปลกว่าเป็นผู้เฒ่าแก่ผู้เฒ่าโบราณนี่ ครับพ่อบ่าวเฒ่านอนอยู่บ้านพี่สาว
ค่ะ ค่ะ
ครับนอนอยู่บ้านพี่สาวคือพี่สาวบ่ได้อยู่บ้านบ่าวเฒ่านอนอยู่ผู้เดียวครับผมก็ช่วงกระดึกแหละครับผมคือคนผู้เฒ่าโบราณนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมาหาแล้วเพิ่นว่าลุกขึ้นมาเบิ่งนี่แน่ว่าซั่นลุกขึ้นมาเบิ่งนี่ผู้ชายผู้เฒ่า
ผู้หญิงผู้ชายก็อ้ายบ่าว ผู้ชายผู้เฒ่า
แม่นครับเพิ่นว่าลุกขึ้นมาเบิ่งนี่แน่ว่าซั่นลุกขึ้นไปเบิ่งหยังล่ะครับประตูน้องบ่าวเฒ่าเกินตามภาษาบ้านเฮา
ค่ะ
ครับ
อืม
ประตูลุกขึ้นไปเบิ่งหยังนั่นเพิ่นว่าตามมาว่าซั่นกับบ่าวเฒ่าก็ตามมาเปิดประตูออกจากบ้านมันก็เปิดประตูบ้านก็ตามเพิ่นมา
ค่ะ
นั่นเพิ่นว่าอยู่ท้ายรถว่าซั่นอยู่ท้ายรถบ่าวเฒ่า
โอ้
งูโตมักไง
โอ้
งูโตมักไงคล้ายๆออกสีขาวๆจะเป็นงูเผือกเลยครับพี่น้องโตมักไงขดอยู่ท้ายรถบ่าวเฒ่าก็ตกใจครับพี่น้องพอตะตกใจแล้วก็ตื่นเลยเอ้าฝันตัวนี่ธรรมดาธรรมดาจะบ่ค่อยฝันนี่ครับมาบ้านจะปีนึงแล้วฝันอยู่แค่สองเทื่ออยู่บ้านหลังนั้น
อื ม งูเผือก
อืม
งูเผือกงูตัวบักไง
ติ
บอกว่าอยู่ท้ายรถ
เพิ่นว่าไปเบิ่งเอาอยู่ท้ายรถว่าซั่นไปเห็นงูคดตัวบักไงอยู่ท้ายรถเนาะครับเนาะครับ
ค่ะ อืม
ได้เว้าให้ฟังไป
ผู้เฒ่า
เดี๋ยวว่า
ยังท่านได้เว้าให้ฟัง
โอ้ เฮา
ที่แรก
พอดีจัง
ได้เฮาได้เฮาได้
ว่ามีโอกาสนำเชียร์
เซอร์ไพรส์กัน
เออ
เก่ามาเชียร์มา
แม่นแม่น
เนาะครับเนาะครับบ่าวเฒ่าเลยตีเป็นจังซี่นะครับพี่น้องผู้เฒ่าบ่าวเฒ่าตีเป็นเก้านะครับท้ายรถบ่าวเฒ่ามันเป็น5550บ่าวเฒ่าเลยตีเป็น950
ค่ะ ค่ะ ก็เอ้ามันเข้ากันตัวไอ้ดอน
เข้ากันแม่น
แต่ยังว่าคุย
โอ
เข้า
กับน้ำเชียร์ก่อนห้น้านี้อยู่ว่าเอ้าเลขคือเป็นตรงกับของน้ำเชียร์เพิ่นแท้
เออ
ทะเบียนรถเพิ่นก็9586 ทะเบียนรถ
ค่ะ
แม่นครับ
ของน้ำเชียร์นะครับเนาะอันนี้เลยครับเพราะว่าธรรมดาบ่ฝันเด้น้ำเชียร์เก่ามาเชียร์
ค่ะ
ครับ
ครับบ่ฝันนี่ครับมานอนอยู่บ้านมีฝันรอบหนึ่งฝันเลยครับกับผู้เฒ่านี่แหละเพิ่นมาบอก
อืม ค่ะ
งวดที่มันออก
ครับ
79เพิ่นมาบอกว่าตัวเดียวอยากถือบอกซั่นมันว่าเซียวเลอ19ว่าซั่นแต่ว่างวดนั้นมันมาตรงเลยครับมันออก
อืม จ้ะ
อ๋อ
79ครับเฮาก็บอกว่า71
โอ้
77เป็นตัวเดียวกันเนาะครับแต่ว่าเพิ่นบอก 19แต่ว่ามันออก
แม่น
อืม
79งวดนั้นเนาะ
ครับ
ครับเพราะว่างวดนั้นเพิ่นมาบอกเป็นตัวเลขเลยแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้ไปเบิ่งอยู่ท้ายรถว่าซั่น
ค่ะ โอ
กับบ่าวเฒ่าได้ตกใจเพิ่นก็ได้บอกบ่ได้บอกเลขนะครับเห็นงูแล้วมันตกใจไหมครับก็เลยตื่น้
้ โอ
นี่แหละครับ
เอาน้ำเจียขอแสกจักหน่อยเด้อเด้อบัดนี้งูเผือกติ
งูเผือก
ผู้สาว
ตีเป็นหยัง
จะบ่เผือกได้หรือจะมีผู้สาว
ผู้ สาว
<laughs> อยาก
โอ้
อยากอยู่ครับ อืมจะมีโชคบ่ครับ
มีคนอยากนั่งท้ายบ่
อ่า
แม่น
อ่า
ผู้สาวสิผู้ขาวดิ
บ่นั่งคู่
โอ้ยนี่
แม่นสิมานั่งหน้าเลยดิบัดนี้ใกล้แล้วบัดนี้
กันครับความฝัน
สิสละโสดแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
บ่แน่เด้เพื่อผู้เฒ่าแนะนำให้
เอานำเชียก็สิได้มาอีกดิไอ้ดอนบัดนี้
มาแล้วเนาะอืม
แม่มเฮ็ดจังไดล่ะ
ผู้เฒ่าแนะนำให้เด้
ค่ะผู้เฒ่าเพิ่นอุตส่าห์เอามาให้
อ่า แต่ว่ากับที่ไปหามากกับที่ตัวชอบอยู่ครับ
ค่ะ
มีตัวชอบอยู่สี่คู่ สี่คู่ที่ชอบเดี๋ยวจะเขียนให้นะครับเนาะ
อืม ค่ะเอา
เดี๋ยวเขียนให้ด้วยครับทั้ง
ครับผม
FC
เห็นกันจะๆเลยเนาะ
จากของบ่าวเทา
เลขจากบ่าวถอยด้วยครับผม
ครับผม
ค่ะ
ก็มาเชียร์กันมีโอกาสเนาะได้มา
ค่ะ
เยี่ยมยามเยี่ยมยามกัน
ครับ
ยังบ่เคยบอกอยู่ไสเด้อพี่น้องนะครับ
บอครับบอ
บ่
บอกทางเก่ามาเชียร์
ครับ
มาเชียร์แล้วก็ดอนล่าพี่น้อง
แล้วก็ดอลลาร์ครับผม
ค่ะ
ครับผม
บอกตามน้อง
ปานน้ำเชี่ยล่ะท่านได้เว้าความฝัน
อ่า
ครับ
สามตัวก็จะเป็น950นะครับเนาะ
อันนี้ถ่าย
กับ
อืม
รถเนาะ
ถ่ายรถครับ
ครับผม
ตัวที่ชอบจะมีอยู่นี่ครับผม
ค่ะ
ครับตัวที่ไปหามาน้ำอาจารย์เพิ่นหรือน้ำปูต่างๆนะครับบ่าวเฒ่ากับคัดมาตัวที่
ค่ะ
เด่นๆนี่จะตัดออกจากชุดของบ่าวเฒ่า95
ครับ
50 90ครับผม
สามคู่
ตัวที่ล่องลงมา ก็จะตรงกับน้ำเชียร์น้ำด้วยครับ
อืม
85 82 92แค่นั้นครับ
อืม
เน้น ครับบนล่างด้วยครับพี่น้อง
บนล่าง
นี่ครับบนล่าง
บนล่างนะครับผม
ค่ะ
ครับผมเน้นแค่นี้ สองคู่เท่านั้น
หันมาดูบัดไอ้บ่าว
นี่แหละครับเอา
ไอ้ดอนเอาไป
เอาแล้ว
นี่แหละครับ
เอาครับผม
เอานี่นะครับ
หนูหนูหนู
ครับนี่ลูกสาวเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์กันครับ
ค่ะ
พิจารณา
กับทั้งช่องนะครับเนาะ
แมน
ค่ะ
ครับก็คือตามความฝันบ่าวเฒ่ากับสามตัว
ค่ะ
บ่ได้ลงของอาจารย์สอสกลให้ท่านถ้าท่านใดชอบเลขเพิ่นกับบ่หลายคู่หลายชุด
ค่ะ
ของอาจารย์สอสกลเพิ่นก็คือ16 65แล้วก็ล่าง36คู่เดียวเพราะงวดที่แล้วเพิ่นให้75ล่างเม็ดเดียวนะครับเนาะถ้าชอบของ
ค่ะ
อาจารย์อสกลเพิ่น
ค่ะ
36ล่างเม็ดเดียวบนเพิ่น16 65 แต่ว่านี่เป็นที่บ่าวเฒ่าชอบพี่น้อง
อื ม
ครับผม
ค่ะ
ครับเน้นๆสองคู่ครับ95กับ50
เอาเพิ่นยังจี้ให้แล้วเด้อว่าหัน95กับ85เนาะไอ้ดอนว่าหัน
แมน
อืมอ่า
เข้าหาบนแต่หาล่าง
อืม
ติดหาบนติดหาล่างเอาหมดนี่
เอากับบ่แน่
อืม
เอาครับ
ครับผมบ่แน่เด้ครับ
เด้เนาะ
แม่นอยู่
ครับผม อ่า
เอาถือว่าเป็นโชคดี
ครับผม
แม่นอยู่
มาพ้อกัน
มาแล้วครับผม
บ่ได้
แม่น
บ่ได้พ้อกันถือว่าบ่ได้ตั้งแต่หูจักกันมาหัวแต่ได้มาหากันพี่น้อง
แม่น
ครับ
ตื่นตื่นไอ้บ่าวตื่นปอ
นะครับเนาะ ตื่นกัน
ครับ
ต่างคนต่างตื่นกันครับท่านผู้ชมเรื่องน้ำเชี่ยกับมาเชี่ยกับตื่นกันครับพี่น้อง
แม่น
เฮ็ดพ้อกันแล้วตื่นกันเป็นเขินๆ
คือว่าคือตัวจริง
มันคือตัวจริงในโทรศัพท์
คือว่า
คือเป็นตาย้าน
คือว่าตรงปกเนาะวันเนาะเนาะ
ได้ยินแต่หนาบ่เห็นเสียงจักเทียเพิ่นว่า
ครับผม เออบ่ตรงปกเลยวะ โอเคครับผม
โอเคครับเอาครับท่านผู้ชมครับก็ตามนี้นะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอาครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณหลายๆไอ้บ่าว
ขอบคุณครับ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 ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมแนวทางของ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้กะเลขไอ้บ่าวเพิ่นกะชนกันกับนำเชียร์เนาะค่ะเลขความฝันค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ นำเสนอกับพ่อเป็นแนวทาง อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคน สวัสดีค่ะ